มาอีกแล้วฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใส่เสื้อ Palm Angels ด้วยเว้ย
เฮ้ย Palm Angel
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ใส่เสื้อ Palm Angels ด้วยเว้ย
อ๋อ FC FC
ฝั่งขวาฮะฝั่งขวาฮะกล้องอยู่ขวามือ
ครับสวัสดีครับไม่มีอะไรผมแค่ถ่ายเฉยๆ
ครับผม
อืม
นะครับถ่ายรูปเก็บไว้ว่าครั้งหนึ่งเราได้ออกจอ
โอเคฮะ
ครับผม
ครับถ่ายรูปเก็บไว้ครับ
ตอนนี้ลง story บอกคุณแม่แท็กคุณแม่นะครับแม่ผมออกทีวีฮะแม่แม่ครับออกทีวีแล้วฮะ
สุดยอดสุดยอดมากี่คนนะสุดหล่อ
ครับผม
มากี่คน4 คนขับรถมา
4 คน
มากัน4 คน
มากัน4 คน
อ๋อ ชาย3หญิง1
ใช่
อืม
<laughs> พูดดีๆดิ
ก็มาผู้ชาย3 คนผู้หญิง1 กูผิดตรงไหน
ก็ถูก
โอ้โห
ล่ะ
เออ
เมื่อวานก็แคปเต็ม Facebook ไปหมดแล้ว
เออ
กูไม่ได้คิดมึงหรือเปล่า
โอ้ย
น่ารักนะครับดีครับสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้แหละครับ
น่ารักครับดีครับ ครับผมวัยรุ่นนะฮะมากัน4
สมัยก่อนเป็นแบบนี้ครับ
คนรถคันเดียวกันไหมฮะ
คันเดียว
คันเดียวกันเนาะใครนั่งฝากระโปรงหลังที่ปิดแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์คนไหนฮะ
ไอเสื้อขาวกับไอ
เอาตัวเล็กโอเคชัดเจนฮะ โอเคครับรบกวนนายสนามเดินเก็บตังค์ได้เลยครับ
ไป
<chuckles>